สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาอยู่กับผมนะมาร์เกอร์จากรายการ Game Review Thailand ครับผมนะฮะแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันที่เกม Dark Deception นะครับผมนะเป็นเกมออกแนว Horror อีกแล้วนะครับผมนะช่วงนี้ก็ไม่รู้จะ cast เกมอะไรแล้วก็หาเกมแบบว่าหาเกมแปลกๆมาเล่นมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกมเล็กเกมน้อยก็หยิบมาเล่นกันนะครับผมเพื่อความสนุกสนานครับผมอันนี้ก็นะฮะจะเป็นยังไงนะต้องไปดูกันครับโอ้โห เกมนี้นะรู้สึกว่าจะมีเนื้อหาที่เกี่ยวกับลิงครับผม ดูจากภาพก็น่าจะรู้นะครับผม ลิงจะมามีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเกมนี้ฮะต้องไปดูครับผมเอาละโอเคเราต้องขึ้นไปชั้นบนนะครับเพื่อที่จะไปหาความสนุกสนานครับผม โอเคครับขึ้นลิฟต์ไปครับ ลิฟต์จะพังครับ ปรับปรุงบ้างนะครับเนี่ยโอ้โหแต่ว่าดูสไตล์ของ จากตัวลิฟต์และ
Now listen closely. See those floating bits of crystal?
เดี๋ยวนะ อ๋อโอเคฮะมันจะให้เราไป
Those are soul shards, fragments of spirit scattered through the halls of this little maze.
เก็บไอ้คริสตัล ไอ้สีม่วงๆ เนี่ย
Gather them all, and the first ring piece will be yours.
โอ้โห กดไง
One more thing.
เชี่ยมือกูทะลุ
Your
โอ้
worst nightmare.
เหมือนจะให้เราเก็บ ไอ้พวกนี้ไปให้หมดก็เท่านั้นเองฮะ
And it's waiting
เกมนี้เสียงอะไรวะ
for your life.
อันนี้ก็เพิ่งเล่นเหมือนกันนะครับผมเห็นว่าเกมนี้มัน มีอะไรที่แปลกๆแปลกๆแปลกๆครับผม เสียงอะไรอ่ะ มันทำให้ผมนึกถึงเกมในสมัยก่อนนะครับผมอะไรนะ Pac-Man ใช่ Pac-Man เย่ แต่ผมอยากรู้ว่ามันเสียงอะไร
Run, run!
ลั่น เชี่ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไม่ใช่มี
Helps if you don't let them stab you in the face.
กู get แล้ว กู get แล้วโอ้โห ไอ้ลิง ไอ้ เป็นอะไรที่ แปลกใหม่แล้วก็ ไม่ทำซะกูหลอนเลยฮะเสียงมาแล้วฮะเสียงมาแล้วไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยโอ้โหแล้วมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะครับผมไม่มีหลายตัวครับผมโอ้โหตัวเดียวก็จะแย่อยู่แล้วครับมันจะมาหลายตัวอีกนะครับผมงานนี้ก็ นะฮะตัวใครตัวมันแหละครับงานนี้ฮะ โอเคฮะโอเคโอเคไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆทางไหนดีทางนี้ทางนี้เสียงมันเริ่มเยอะขึ้นแล้ว น่ากลัวซะไม่เมีย มันไม่มีบอกด้วยว่าไอ้ตัวนั้นมันมาทางไหนเงี้ย แต่มันไม่มีบอกด้วยครับท่านผู้ชม งานหนักนะครับงานนี้ต้องเดาทางเอาเองนะครับว่ามันจะมาทางไหนครับต้องฟังจากเสียงเอาครับผม โอเคฮะ ไปเรื่อยๆโอ้โหแล้วแม่งก็ เก็บ ตั้ง300กว่าอันนะโอ้โหตายตายกูจะตายกี่รอบวะเนี่ยกูจะเก็บได้ครบเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเสียงชักใกล้แล้วชักใกล้แล้วมัน
Monkey.
มันเป็นเหมือนแบบว่าลิงไขลานนะครับผมแต่ว่าดูจากรูปร่างแล้ว มันก็คงจะ โอ้โหนะ ร้อนไม่ใช่น้อยฮะเสียงกูจะไปทางไหนดีนะครับเสียงมันมาทั้งสองทางเลยนะครับผมกูต้องฟังแล้วนะครับเสียงไหนมาใกล้สุดครับ เก็บก่อน ตรงนี้เกลี้ยงละ ฮัลโหลฮัลโหล
Here I come.
เฮ้ยเชี่ย ตก โอ้โหนี่มันบ้าอะไรกันวะเนี่ย
Now listen closely.
ไปแล้วครับ
See those floating bits of crystal?
เริ่มแล้วครับเกมเริ่มแล้ว
Those are soul shards, fragments of spirit scattered through the halls of this little maze.
ไปแล้วครับงานนี้เก็บอย่างเดียวนะครับต้องใช้ไหวพริบในการ เล่นนะครับผมเกมนี้นะ ต้องมี
Gather them all, and the first nightmare.
เทคนิคการ หลบหลีกนะครับผมเป็นเกมแบบว่า ไม่ต้องลงทุนอะไรมากครับผมแต่มันทำให้เราหลอนได้ครับเกมนี้ครับถือว่าสุดยอดไปเลยทีเดียวนะโอเคตอนนี้เหมือนเราจะไกลกับมันนะแต่เสียงก็ยังคงจะตามหลังเราอยู่
And here it comes.
เฮ้ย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 เจอกูแล้วเหรอ แม่งไม่บอกด้วยนะว่าอยู่ไหน ไอ้ห่าเสียงเราต้องฟังแต่เสียงครับผม300กว่าอันแล้วนะครับผมตอนนี้นะก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับผมเฮ้ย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 ชิบชับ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 เย่เย่ you fucking bitch you motherfucker โอเคมันคงไม่ตามแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตะกี้อะไร เอ้าตะกี้น่าจะเป็นเพชรโบนัสนะครับผมเป็นเพชรสีแดงอัญมณีล้ำค่า แต่ตอนนี้อัญมณีไม่สำคัญกับการเอาตัวรอดครับรันนะครับรันแล้วครับมันหากูเจอแล้วครับ เว้ยฮะโอ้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  my god oh my god oh my god oh my god เสียงใกล้ครับเสียงใกล้ Oh my god oh my god oh my god oh my god มันเจอแล้วมันเจอเราแล้ว โอ้โหผมเกลียดมากเวลามันอะเฮ้ยเหลือตอนนี้เหลือ200กว่าแล้วผม เอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้เอาได้เอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้ เราจะไม่ยอมแพ้ง่ายครับผมโอ้โหเสียงชุบฉับมาข้างหลังแล้วผมมันพร้อมที่จะเสียบกูเต็มที่เลยนะเอากูจะเดินวนทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวไปจ้าเอ๋กันมาทำไงน่ะว้ายเฮ้ยโอเคโอเค here we go here we go let's going on let's going on ตรงนี้ละเลี้ยวแมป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  นี่ครับมาดีครับพี่ครับมาดีนะครับ
Dead already? That's okay.
แม่งดัก หน้าดักหลังสเตนอย่างนี้มันเล่นไม่แฟร์มันเล่นแบบแผนสกิดวะ
Nobody likes you anyway.
โอ้โห แม่งเล่นสกปรกแม่งเล่นสกปรกเดี๋ยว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 ไปแล้ว
Right behind you!
โอเคกูรู้แล้วกูได้ยินเสียง โอเคโอเค เหลือ180กว่าอันแล้ว เรื่อยๆฮะงานนี้เรื่อยโอเคซอยนี้หมดแล้วไปซอยต่อไปเหลือ164ว้าว โอ้โหแม่งกำลังเดินติดเลยชิบหายไปแล้วครับไม่อยู่แล้วครับเสียงอย่าดักหน้ากูกูไม่ชอบกูไม่ชอบให้มึงดักหน้าเอ้ย โอ้ กูบอกแล้วไงกูไม่ชอบกูบอกแล้วไงเดี๋ยวโอเคโอเคโอเคทางไหนดีโอเคต่อไปทางต่อ ไป
Can't find any soul.
ทางต่อไป
Listen to the scream.
ตอนนี้ก็เรื่อยๆฮะ โอเคนะโอเคนะไม่ตามมานะไม่ตามมานะแต่เสียงมันชักจะเยอะขึ้นเรื่อยๆฮะไม่ใช่แม่งมารวมตัวกันในชิบหายเลยทีนี้ 130 กว่าอันนะครับผม เรื่อยๆอ่ะละซอยนี้หมดละกลับ
Well, well, you might just survive this after all.
เสียงมันอยู่ใกล้ๆฮะกูเดาไม่ออกเลยอะ
Keep going. You're nearly there.
โอเคเก็บซอยนี้ให้หมดก่อน โอ้โหโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหกูเก็บทันกูเก็บทันครับเป็นยังไงล่ะครับไม่ได้แดกกูครับโอ้โห เอาละเอาละ ครั้งแรกก็จะเรื่อยๆครับผมเพราะมันมีเยอะ ไปได้ทุกที่ครับทุกที่จะมีหมดครับแต่ผมสัมผัสได้ว่าเสียงมันตามหลังกูมาอีกแล้วโอเคเรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลยเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ตามทางเลยตรงอย่างเดียวครับงานนี้ตรงอย่างเดียว เป้าหมายมีพุ่งชนเก็บไว้เรื่อยๆเก็บไว้เรื่อยๆเก็บไว้เรื่อยๆโอเคโบนัสครับโอ้โห สุดยอด ครั้งนี้ต้องทำเวลาหน่อยครับผม ต้องให้มันได้อย่างนี้สิให้มันได้อย่างนี้แล้วก็มาทางนี้แล้วก็เลี้ยวไปทางนี้ ต้องเก็บเป็นทางไปครับผมเก็บเลี่ยราดได้เดี๋ยวมันก็จะแบบมึนงงครับผม ต้องเฮ้ยเฮ้ยเฮียโอ้โหอยู่ข้างหลังกูแน่เลยอยู่ข้างหลังกูแน่เลยชัดเจนครับชัดเจนครับ เอาละซอยนี้หมดละไปซอยต่อไปแล้วเราจะพยายามตายให้น้อยที่สุดครับผมทางนี้ โอเคโอเคแล้วเก็บไปซอยนู้นต่อเลย ไปเสียงโอ้โหแม่งมาสลัวเชียแม่งน่าจะเยอะน่าดูนะฮะผมงานนี้โอเคแล้วก็เลี้ยวครับปั๊บ โอเคโอเคโอเคเราเปลี่ยนทางเราเปลี่ยนทางก่อนเราเปลี่ยนทางก่อนเราไปทางที่ปลอดภัยก่อนทางนี้โอเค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 เดี๋ยวเก็บทางนี้หมดก่อน เย้ ไปแล้วโอ้โหเสียงมาจากด้าน หลังอันนี้ชัดเจน
You've gathered half of the shard.
โอ้ตรงนี้เยอะมากตรงนี้เยอะมากโอ้โหเดาทางไม่ออกเลยเสียงแม่งมาทั้งสองข้างเลยครับท่านผู้ชมครับเดาทางไม่ออกเลยฮะโอเค
I'm impressed.
เฮ้ยเฮ้ยเฮียมาจากทางไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหโอ้โหกี่ตัวกูนับไม่ถ้วนแม่งมากันมืดเลยโอ้โห งานนี้ แม่งเอาจริงครับผมแม่งเอาจริงแล้ว โอเคเราไปทางที่เยอะๆดีกว่า เราออกจากโซนที่มีตัวพวกเชี่ยนั่นเยอะๆโอเค โอ้โหตรงนี้มันจะเยอะมากเลยทีเดียว เก็บเสร็จแล้ว โอ้โหมันกำลังตามมานะกำลังตามมาเรื่อยๆ ไม่ใช่กูว้าไปเจอมันอีกแวบ อ้าว
Run, run!
กูรู้แล้วกูรู้แล้ว โอเคงั้นไปทางนี้แล้วกัน โอ้ ยโอ้โหโอ้โห
Well, well, you might just survive this after all.
โอ้โหต้องใช้ไหวพริบหน้า ดูเลยทีเดียวนะเกมนี้เนี่ยโอ้โหจะรอดได้ไหมจะรอดได้ไหมงานนี้ต้องใช้ไหวพริบอย่าง
Keep going. You're nearly there.
เดียวทางนี้ทางนี้ งานนี้เก็บมั่วนะงานนี้ฮะ ไม่ไปตามแผนโอ้ยเหลือ86อัน เอาละเอาละเอาละไง ไปทางที่คิดว่าปลอดภัยแล้วแต่เสียงมันชักระงมอยู่ทุกที่แล้ว ชัดเจนนะว่ามันมาทางไหนอะเราต้องหลอกล่อมันครับท่านผู้ชมครับนั่นคือทางเดียวที่จะ เกือบไปเกือบไปเกือบไปเสียงแม่งมาใกล้ๆเสียงแม่งมาใกล้ๆนะฮะโอเคโอเคโอเคมึงจะมาทางไหนมึงจะ โอ้โห
Behind you! Monkey see, monkey kill.
กูตายได้ไงวะแหมมันระแวงเสียงเนี่ยแหละฮะมันไม่ใช่อะไรโอเคแล้วเหลือ40กว่าอันแล้วครับ เอาละครับงานนี้เรา หวังว่าคงจะ รอดอยู่แล้ว
Here it comes.
มันอยู่ทางไหนอะ โอ้ยชอบไล่หลังอยู่เรื่อยเลย เชี่ย เชี่ยเอ้ย เอาทางไหนเรากูงงเลยทีนี้ เอ้ยเอาให้ได้ดีโอ้โห
Can't find any soul shards.
มันก็ชอบดักอยู่เรื่อยเลยนะฮะโอ้ตรงนี้ว้าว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 ทางไหนล่ะทีนี้ทางไหนล่ะทีนี้งงเลยงงเลยงงเลยเดี๋ยว
Listen to the scream. Run, run!
ว้าว อู้อย่าดักนะอย่าดักอ่ะเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยยังไงอ่ะยังไงอ่ะหาไม่เจอ โอ้โหเสียงแม่งฟันชึบชับมาเลย
You need to find those souls before something bad finds you.
เชี่ยเอ้ย ทางไหนดีครับ อ้าวกลับมาที่เดิม เปลี่ยนเป็นทางนี้ ทางนี้ มันซูมไม่เอ้ยเจอละเจอละโอเคเอ้ยเลี้ยวเลยนะฮะ โอเคทางนี้ก็เยอะพอใช้ได้เก็บกัน
Here. If you don't, let me stab you in the face.
อย่า game over อู้ขอบคุณพระเจ้า หวังว่าอันนี้คงจะเหลืออยู่ชีวิตเดียวแล้วใช่ไหม เกลียดมากเวลาแม่ <laughs> ทางแม่งก็แคบซะ ทางไหนอะ
Where are you going? There aren't any soul shards.
ไม่ต้องเสือกไม่ต้องเสือกกูจะไปไหนไม่ต้องเสือก กูหนีเอาตัวรอดเฮ้ยเชี่ย โอ้ยแม่งเอ้ยเหลือแค่นิดเดียวเดี๋ยว
Found you!
ทางโน้นอีกทางโน้นอีกมีอีกมีอีก โอเคน่าจะเหลือครั้งสุดท้าย เดี๋ยวนะไอ้สัตว์อย่าพึ่ง เอาไฟกระพริบไฟกระพริบ เฮ้ย ทางโน้น หมดแล้วนะหมดแล้วนะหมดแล้วหวังจะหมดแล้ว หมดหมด หมดว้าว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 
You've gathered all the soul shards. By monkey? Oh dear, how embarrassing.
โอเค ก็ถือว่ากูชนะแล้วกันอ่ะถือว่ากูเก็บได้แล้วกันโอเค นะเกมนี้นะก็ ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ ใช่เลยทีเดียวสำหรับผมนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบกันเสร็จแล้วการเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับท่านผู้ชมครับ